นะคะที่เปิดตัว เอ็ม วี ใหม่ออกมาแล้วปรากฏว่าคนเนี่ยไปโฟกัสที่ชุดของลิซ่าใส่คือล่าสุดนายกออกมาชมเลยนะคะบอกว่าเนี่ยแหละเป็นการที่เอาวัฒนธรรมไทยเนี่ยเผยแพร่แล้วดังไปทั่วโลกเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดเราส่งผู้สื่อข่าวไปสำรวจกันเลยค่ะที่ตลาดพาหุรัตน์
สำเพ็ง
เออสำเพ็งใช่ไหมเห็นบอกโอ้โหคือคนไปแห่ซื้อรัดเกล้าแบบที่ลิซ่าใส่อ่ะ
ขายดีมากร้านรวงลูกชิ้นต่างๆขายดีตามไปด้วยจากที่เงียบเหงามาก่อนหน้านี้นะเอาจะขายดีขนาดไหนเดี๋ยวคุณอโนไทยมาเล่าให้ฟังช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
โควิดซามาบูชาธรรมที่อุบล ตามฮอยน้อมรำลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาลหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บุคคลสำคัญของโลก หนึ่ง ดินแดนชาตการบ้านคำบง ตำบลสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ สอง วัดศรีบุญเรือง บ้านคำบง สาม วัดศรีอุบลรัตนาราม สี่ วัดเลียบ ห้า วัดบูรพา หก วัดภูหล่น เจ็ด วัดหนองป่าพง อำเภอวาริน อุบล ต้นกำเนิดเส้นทางบูชาธรรม แสงธรรมแห่งแรกในสยาม
เครียดคนก็ไม่ออกจากบ้านต่างคนต่างกลัวครับถ้ากลัวก็อดตายก็ต้องออกครับต้องเสี่ยง
เขาเช่ารถวันละแปดร้อย